To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ว่ามันจะโถมเลนโถมเลน carry นะกูว่า combo นี้ถ่วงเพื่อนอ่ะ มันก็ดาววนอยู่อย่างเงี้ย
It will take a long time to find the answers I seek.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Does favor truly serve the light?
combo กำกำไอ้เหี้ย combo สิ้นคิดอ่ะเอาวะอุ้ยเหี้ยแรงจริงว่ะโอ้ชัดกลัวไม่โอ้ยเหี้ยโอ้ combo โคตรเกลื่อนเลยโอ้ยเหี้ย combo เหี้ยอะไรโคตรแรงอ่ะอู้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งไอ้เหี้ยดาวฟรีอ่ะ combo โอ้โหโกงไป
Once fate is sword,
ของไม่มีเหี้ยอะไรมีของโลมอย่าง
sure I
แรงแล้วอ่ะโอ้โหว่าไม่แปลกใจทำไมเขาแบนแต่มันน่าจะมีวิธีแก้แหละ
Morlin told me to take good care.
ถ้าต้นเกมไม่เละกูว่าสู้ไหวเหี้ยโอ้โหมันแรงเกินไปว่ะเหี้ยเอาแม่งนี่เหี้ยสัตว์เอาแม่งนี่เอาเหี้ยไม่ตายโอ้โหนิดเดียวนี่แม่งไม่ตายมันต้องเจอซีซีหนาๆแก้ได้เออเนี่ยสวย
Transformation.
ยังไงมันไม่ไหวกับเราไหนบอกอยากเจอนี่เจอแล้วเฮ้ยมันไม่ไหวกับเราเชื่อพี่ดิ
This makes me stronger. That is not a good thing.
มันไม่ไหวกับเราเชื่อพี่เนาะ
The sound of the chime makes me
เหี้ยอะไรสัตว์ของมึง รอเลยรอเลย กูให้สิบจับไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยเอาจับเดียวกูก็ไม่ไหวแล้ว เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอาเกิน โอ้คอมโบเหี้ยเลยนะ กูอย่างเซ็ง แรงเวอร์ไป
Every rebirth is a transformation.
เคยเจอ เคยเจอทอนหมิงอะแรงกว่านี้นะ ยิงสองนัดดับอะ
It will take a long time to find the answers I seek.
ใจเย็น ใจเย็น มึงรอของกูก่อน เดี๋ยวกูพาเฉิด พวกเคียนี่มันไม่มีเฮียอะไรหรอกคอมโบสิ้นคิด ไอ้เหี้ยเอาแต่ตัวโกงต้นเกมมาไอ้เหี้ย สุดท้ายกูแพ้ไอ้เหี้ย จับกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ย เอ้ยอ้อยทำอะไรกูเห็นนะ เออ ถอยก่อนอ้อยอ้อย โอ้โหเหี้ยหนัก
I recommend you cease your resistance.
มันเอาหนัก ให้มันไปเถอะถ้าจะขนาดเฮ้ยอย่าไปยอมมันเลยวะ เหี้ย
I was once
คอมโบสิ้นคิดนะเล่นให้มันรู้ไปว่ามัน
but I am unsure
ผิด มันเล่นผิดคนแล้ว
ultimate evil.
จัดกูมาแล้ว ไอ้เหี้ยป้อมกูไปแล้ว คอมโบเหี้ยสิ้นคิดใช่ไหม
Target.
ไปเรียกแม่งมาให้หมดดีทั้งทีมอ่ะไอ้สัตว์ห้าคนแต่มาโถมแม่งนี่ มันจะแก้ไม่ได้ให้มันรู้ไป ห้าสองอ่ะมึงไหวปะ เอาแม่งนี่สัตว์ โอ้โหเหี้ยแรงเกิน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเห็นกูปะเนี่ยเพื่อน โอ้โหเหี้ย เอาป้อมกลางไปเพื่อนเออยาวเลยยาวเลย เรียบร้อยเพื่อนกู โอ้ย มันคุ้มมะเนี่ยไอ้เหี้ยเออกลางก็ไม่ได้โอ้แทนที่มาช่วยกู ตอนแรกก็จะมาช่วยนะ อุตส่าห์ยื้อไว้อะโอ้โหแม่งไม่มาแต่ป้อมกลางแล้วป้อมกลางไม่ได้ด้วย โอ้ย กูเซ็ง เหี้ยคอมโบเหี้ยนี่
Does faded
กูต้องชนะให้ได้ไหมสัตว์
so light?
กูไม่ยอมอ่ะ ฟาร์มไปฟาร์มไปเพื่อน ฟาร์มไปฟาร์มไป รอของรอของกูยังไม่มีของยืนเลย เย็นเพื่อน ไอ้เหี้ย มันจะแรงไปไหนวะ
The sound
ไปข้างล่างข้างล่าง
makes me feel so serene.
มาดิสัตว์กูกลัวแม่งเองป้อมอ่ะ เนี่ยจับกู
I was once Faye's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
เอ้ยยิงหรือตดวะให้อยากรู้ ยิงหรือตด ขอแรงๆกว่านี้ได้ เหี้ยข้างล่างโดนแล้วเรียบร้อยโดนรุมสกรรม ไอ้สัตว์โดนป้อมป้อมโดนกูแค่นั้นแหละ มาดิ เรียบร้อย เดี๋ยวกูแบกเองเพื่อน เดี๋ยวกูแบกเอง พี่ต้องช่วยตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแปลกๆนะ
It will take a long time to find.
ไอ้เหี้ยมันเอาอีกแล้วโอ้โห เยอะชิบหาย คอมโบแม่งเหี้ยจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยเอาแม่งดิ เอาแม่งดิไอ้กูเดินไม่ไปอ่ะ เอาแม่งดิ สัตว์เอาดิ นี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวรู้จัก
Told me to take good care.
ว่าแม่งกอดท้อนต้องมาวะกอดท้อนต้องเข้าอ่ะ เอาสะท้อนแวนตัวเดียวนะเฮีย หวานเจี๊ยบอยู่ มึงมาดิสัตว์ มาดิเฮียตายซะไอ้สัตว์มาดิ กูได้หมดอะจังหวะเนี้ย ได้หมดอะจังหวะเนี้ย เชื่อกูด้วยเพื่อน กูไม่ได้แล้วตอนนี้ นี่ไงพวกกูทอน รถกูยังไงอ้อย ยังไงอ้อยได้ดิอย่างเงี้ยจังหวะเอาแม่งดิสัตว์เอาแม่งดิเออสวย ยังไง รอดเว้ย ฉันได้เวลาพวกกูทอนคืนละ เอ้ยเชี่ยเพื่อนกูโดน อะไรละ
The shine makes
รอให้เพื่อนกูแตก เอาไม่เลยกูคนเดียวอ่ะกูตาย
serene.
อ่านี่ กูไม่ไหวแล้ว น้องแสนต้องเจอ damage หน่อยวะ อาจจะไม่เป็นกระสอบทรายมันเล่นอย่างเดียว
I was once Theta's sword,
ทำอะไรวะไอ้หนุ่ม
but I am
มึงไหวปะเนี่ย
sure I was pointing.
ไม่ไหวก็บอกกันดีๆ นี่อะไร โซฟีอะอันนี้อย่างนี้อย่างนี้ฟรีนะ อย่างนี้ฟรีนะ เรียกกูเนี่ยฟรีอู้ สวย ไม่ตายเฮ้ย มันห้อยพระอะไรวะตูเลน ยอมแพ้อะไรง่ายยังวะ ว่าไอ้เหี้ยมูหลานไม่กระป่าอะไรพอยอมแพ้ เหี้ย
Every rebirth is a transformation.
เหี้ย กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเพื่อน เมมไว้เมมไว้ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ไปกันไปกัน damage หรือตด มาดิสัตว์ โอ้โห ผมไม่ได้ขยับ จับดิโอ้โหเฮีย มึงสับหรือมึงหือ มันสับหรือมันรับมีดวะโอ้โหอย่างเบา เงินตามสามพัน ไม่แปลกหรอก ไอชิวไอชิวสวยเพื่อน อย่างนี้ได้นะอย่างนี้ได้หมดนะอย่างนี้ได้หมดนะเอายังไงยังไงพลิกหรือเปล่า เหี้ยพวกกูทอนคืน เหี้ยไม่ทอนแล้วจังหวะนี้ ค่อยกู แต่กูไม่ไหวแล้ว
Every rebirth is a transformation. It will take a long time to find the answers I seek.
เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึงไอ้เหี้ย รอของกูแป๊บ กูจะไม่ยอมเป็นกระสอบทรายพวกมึงเล่นอย่างเดียว เว้ย
The sound of the chime makes me feel so serene.
กูต้องตอบโต้คืนบ้าง เชี่ย มันไม่เอา มันไม่เอา
Morin told me to take good care of this body.
สัตว์มาดิ ไอสัตว์ลิงลิงมันลิง ตอนนี้แหวแวนแบกไอ้เหี้ยฆ่าแวนได้จบเลย
Once a sword, but I am unsure I was pointed evil.
สับไปสับไป สวยโดนยกกันน่ะ ชิวชิว ของตันมึงโดนกูแค่นั้นน่ะ มีปัญญาจบเปล่า มีปัญญาจบเปล่า
It will take a long time to find the answers I seek.
มีปัญญาจบเปล่าเฮีย เดี๋ยวเจอพวกกูสวน เทือเดียวเท่านั้น กันในกันใน
Figure truly overwhelmed.
ทนไว้ทนไว้ เอายีตายนะไอ้เหี้ย หนีตายนะเอา ตายนะไอ้เหี้ยเอา เอาจับแล้วจับแล้วอย่างงี้หนีจับแล้วสวยดีอย่างเงี้ย เอากูรอด ยังไงเอาอย่างงี้สวยนะ ยังไงพลิกไฟเด้อ ถอยกูมาเดี๋ยวรู้จัก ถอยมาโดนกูซอยยับแค่นั้น รอเลย
The sound of the chime makes me feel so serene.
มา เดี๋ยวเคลียร์บนแป๊บนึงเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อย่าซีเล้ง
Once a sword,
ใจเย็นดิวะ
I am unsure I was pointed evil.
อ่ะอย่าโดนกูละวันนี้
It will take a long
มาเรียกวิธีการหาเงินก่อน
answers I seek.
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เฉิดแล้ว เฮ้ยยิงหรือตดอ่ะเฮ้ย กูจะเฉิดแล้วถอยกูมาแล้วเอาละจังหวะนี้ ตาชิ้นสุดท้ายกู
Truly serve the light. You cease your resistance. The sound of the chime makes me feel safe.
เยี่ยไม่เอาดาร์กไปแล้วไอ้สัส สวยเอาอย่างนี้อย่างนี้โถมเลยอย่างนี้โถมเลย ตายแล้วหนึ่งกูโถมกูเปิดเอง ถอยกูมาแล้วกูไม่กลัวหรอกมาดิ
I was once very sore.
นี่ไอ้สัตว์โดนไปดิตายตายดิเฮีย เอาแม่งดิ ตายดิโถมโถมโถมเออสวย โถมดิ โถมสวยเชี่ยจวดยายาจวด เอ้ยไม่ตายได้วะ เอาดี เยี่ยมูลาดไม่เอาของยืนไหนวะเพื่อนเอ้ยบางเฉียบเลย กันวงกันเวทมึงก็ไม่ออก โอ้ตาย มึงจะไปสับใครทันนั่นแหละเข้าไปแป๊บเดียวตาย ขนาดกูมีของยืนกูจะจะไม่ไหวอยู่ หน้ามืดเลยนะ เลดมันไม่ไหวกับเราแค่นั้นน่ะมันมีแต่ตัวต้นน่ะ โดนพวกกูทอน
Rebirth is a transformation.
ถึงกันได้ดาร์กแม่งก็ขึ้นบ้านไม่ได้ จับกูดิใจจับกูดิเอ้ยจับกูดิจับกูดิ เอาคิงนะ จับกูดิจับกูดิเออ เหี้ยมันตึงไงวะ ตึงไปตึงไป
Take a long time to find answers.
เอา จับแล้วจับแล้ว อ๋อ ตายดีเฮีย ตายดีเฮียมาดิ ครับ เหลือสองตัวเฮียแครี่ไม่อยู่ด้วยอาวันเจี๊ยบเนี้ย
To take good care of this body.
เฮ้ยตีป้อมดิเพื่อน อีกไฟเดียวพอ จับแล้วจับแล้วจับแล้วหวานเจี๊ยบดิ ไอสัตว์โดนพวกกูทอนไปไง นี่ไงให้มันรู้ความบ้าง ไม่รู้จักความไงพวกเหี้ยนี่ เอาแม่งดิ อย่าหวั่นไหวเว้ยอย่าใจเสีย เอาแม่งดิ ตายสัตว์นี่ไงจัดทอนหมิงอ่ะโดนพวกกูไป นี่ไงทอนหมิงอ่ะนี่ไงโดนพวกกูทอนไป นี่ไงนอนไม่หลับตาค้างตาค้างไปดิเฮีย ทำโบเกลื่อนๆที่โดนพวกกูไป นี่ไง ความอดทนของคนที่รอ เฮียคอมโบเกลื่อนๆโดนพวกกูไป สะใจอยู่นะชนะคอมเนี่ย เอากูเยอะไงต้นเกมโดนกูไป เอากูเยอะเหรอ นี่ไง ตอนลงทอนหมิงอะไรไร้ล้าว่ะ ทอนหมิงมันจะมาสู้จวดได้ไงวะ โอเมก้าจวดอะ เกมนำแต่ไม่ชนะนะ แค่นั้นแหละ รับตีนไปสองแสน